มันจะไม่ทิ้งสารตกค้างอะไรไว้ในตัว chamber มันจะมีการระเหยออกไปโดยธรรมชาตินะครับ คราวนี้ติดตั้งง่ายไหมไม่ยากเลย นี่ครับ ที่จุดบุหรี่ นะครับ เสียบเข้ากับเครื่องได้เลย ใช้เพียงที่จุดบุหรี่ธรรมดาเนี่ยนะครับ ในการสร้างพลังงาน นะครับ จากนั้น การส่งก๊าซนะครับ ก็จะใช้ท่อ แบบนี้เลย นะครับ ในการส่งก๊าซออกไป นะครับ เนี่ยมีแค่นี้ครับ ส่วน connector ต่างๆ ก็ใช้พลาสติกที่มีเกรดที่ดีหน่อย ในการทำงานนะครับ วันนี้เรายังไม่มีการจำหน่ายนะครับ เราต้องการทดสอบให้ รู้เช่นเห็นชาติเอางั้นละกัน ให้รู้เลยว่าเครื่องนี้ ใช้กับรถแล้วมันดีแค่ไหน การทดสอบครั้งหนึ่งคันที่หนึ่งที่จะทำเนี่ยคือรถผมเอง Honda Accord เครื่อง 2,400 cc VTEC นะครับ รุ่นปลาวาฬ บอกเลยครับ กินน้ำมันสุดๆนะครับ ผมใช้แก๊สด้วย นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยน เอามาเนี้ยใช้เพิ่มเติม ถามว่าต้องตัดแก๊สทิ้งไหม ไม่ต้องนะครับ และใช้ร่วมกับแก๊สได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ผมจะทดสอบทีละ step step ที่ 1 คือผมจะ test กับ ตัว น้ำมันโดยที่จะไม่ใช้แก๊สเลย ว่ามันวิ่งดีแค่ไหน แล้ว step ต่อไปผมจะใช้มันร่วมกับ แก๊ส LPG แล้วลองดูว่ามันดีแค่ไหน นะครับ ก็วันนี้ผมแค่คลิปเบื้องต้นก่อน ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดตามคลิปไปก่อนนะครับ ยังไม่ขาย ยังไม่มีการจำหน่าย ผมยังไม่จำหน่ายจนกว่าผมจะทดสอบ และให้ทุกคนได้เห็นว่ามันประหยัดจริง แต่ผมลองมาแล้ว ประหยัดจริงๆครับ ผมทดสอบมาอยู่ที่มากกว่า 20% แต่ว่าเราต้องทำให้มีผลที่ชัดเจนก่อน เราจะไม่ทำอะไรแบบ ไม่มีข้อมูลนะครับ ก็วันนี้เบื้องต้น นะครับ คลิปแรกเนี่ยผมจะทำให้เห็นก่อนแล้วเดี๋ยวพอมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะคลิป2อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมต้องทดสอบประมาณสัก อย่างน้อยก็ต้องมีเกิน1อาทิตย์ที่ต้องทำ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน บอกเลยครับตัวนี้อนาคตไกล ถ้า EV พลาดตัวนี้ สามารถช่วยคนที่ไม่อยากติดแก๊ส ได้เหมือนกัน สวัสดีครับ